วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึง 3 พระองค์ รวมถึงสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2412 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อเป็นวัดประจำพระองค์ตามโบราณราชประเพณีนิยม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามว่า วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม หมายถึงวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างขึ้นภายในพระอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธอังคีรส สาธุ สาธุ สาธุครับ